โอเคครับ มาต่อกันที่เริ่มต้นที่ for นะครับ อันนี้เข้าใจกันใช่ไหมครับว่ามันมันคืออะไร ต้องต้องทำความเข้าใจนะครับว่าไอเนี่ยทำไปทำไมนะครับ อันนี้คือในส่วนที่เราต้องใส่ค่าเริ่มต้นเข้าไปก่อน อ่าคุณต้องดูรู้ว่าไอเนี่ยมันมาจากไหนและไอเนี่ยมาจากไหนนะครับ โอเค อ่า เข้า for loop ทำคล่องกับชำนาญหรือยังครับ for loop มันจะใช้ง่ายกว่า while loop นะครับ โดยเฉพาะใน loop ที่ระบุตายตัวแน่นอนว่าอ่ามันจะใช้ค่าเท่าไหร่นะครับ for loop จะแบ่งเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกคือการประกาศค่าของตัว counter นะครับ ในที่นี้คือปีนะครับ ใช้ปีนะครับ ผมเริ่มต้นที่ปีหนึ่งเนี่ยผมประกาศไปข้างบนแล้วแต่ผมจะยังประกาศข้างล่างอีกนะครับ ส่วนนี้คืออะไร ส่วนนี้คือ condition ของมันนะครับ ว่าจะทำเท่าไหร่ เราก็ง่ายๆนะฮะ year น้อยกว่าเท่ากับ 15 เพื่อให้มันเป็น 15 ปีพอดีนะครับ ตัวนี้ก็ year บวกบวกบวกเพิ่มปีทีละหนึ่งนะเข้าใจนะครับ ใส่วงเล็บไว้ครับ เพราะว่ายาวแน่นอนนะฮะ โอเค ตรงนี้นะครับ ในการสร้าง loop เนี่ย อันนี้มันจะ loop ทั้งสิ้น 15 รอบนะครับ โจทย์ เดี๋ยวนะ โจทย์เขาจะให้ทำเป็นแบบนี้ เห็นไหม เป็นรูปตารางแบบนี้ อ่า รู้ไหมครับว่าทำแบบไหน ดูนะครับ อันนี้ผมจะทำแค่ในส่วนของปีปีก่อนนะครับ ให้ดู printf มาก่อนเลยครับ ในส่วนของตารางนะครับ คุณไม่ต้องไปคิดอะไรมากฮะ สร้างกรอบด้านซ้ายมา เว้นวรรคเข้าไป เปอร์เซ็นต์ d อันนี้เปอร์เซ็นต์ d ก่อนนะ แล้วก็กรอบด้านขวา เห็นไหมครับ ใส่ค่า year เข้าไป อย่าลืมนะครับ อันนี้ผมแค่ทดลองให้ดู อันนี้คือใส่อ่าเว้นบรรทัดเข้าไปด้วย ดู เนี่ยครับจะได้แบบนี้ คุณจะเห็นว่ามันไม่ตรงกันเห็นปะอ่า ไม่ตรงกัน เพราะว่าอันนี้คือเลขหลักเดียว อันนี้คือเลขสองหลัก ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ตรงกัน เราก็ต้องเพิ่มนิดนึงนะครับ เปอร์เซ็นต์จากเปอร์เซ็นต์ d คือเปอร์เซ็นต์อ่าเลขหลักเดียวนะครับ int หลักเดียวก็เป็น สอง ดี นะครับ สอง ดี เป็นแบบไหน นี่นะครับ เลขสองหลัก ถ้าอยากได้เลขสามหลักอ่ะ สมมติว่าเรามีร้อยปีอย่างเงี้ย อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เราใช้แค่สองหลักเพราะมีแค่สิบห้าปี อันนี้ผมขยายแค่นิดนึงนะครับ เพื่อให้มันพอดี อันนี้คือปี แต่เราไม่ได้จบแค่ปีใช่ไหม เรามีในส่วนของ เอ็ม ที close เอ็ม ที code ทำแบบไหนครับ เอ็ม ที code ผมจะเอาอันนี้ออกนะ แล้วมาใส่ตรงนี้แทน อ่าฮะ เอ็ม ที code นี่ใช้เปอร์เซ็นต์อะไรครับ เราต้องการทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ตามตามอาจารย์ ทศนิยมสองตำแหน่งแบบนี้ต้องใส่ dot สอง f นะครับจำไว้นะครับ dot สอง f นะครับสอง float นั่นแหละทำสองตำแหน่งแบบนี้ เว้นวรรคอันนี้เอาเว้นบรรทัดออก เว้นแล้วก็ใส่ค่า เอ็ม ที code เข้าไป ตอนนี้แค่แสดงให้ดูเฉยๆนะครับ ยังไม่เพิ่มค่านะครับด้วย if else นั้นเอาไว้อีกที อ่านะครับได้ เอ็ม ที code ละ เว้นบรรทัดที่อันสุดท้าย ต้องเว้นบรรทัดที่ อ่า ในส่วนของ เนี่ยนะครับ ส่วนสุดท้ายเสมอนะครับ ถ้าหากว่าคุณมีครบสี่ค่า คุณต้องเว้นบรรทัดที่ตัว oil code เสมอ ตัวอื่นไม่ต้องเว้นบรรทัด แต่ว่าตอนนี้ผมจะโชว์แค่ เอ็ม ที code ดังนั้นผมก็เลยเว้นที่ เอ็ม ที code นะครับ เข้าใจนะครับ อ่า ปั๊บ อ่า เห็นไหมครับ หนึ่งจุดศูนย์ เพราะอะไรครับ เนี่ย เพราะอันนี้ เพราะว่าเราใส่ค่า เอ็ม ที code ไว้ตรงนี้นะครับ ก็เลยมาโชว์ อันนี้ก็เหมือนกันฮะ ต่อไปเป็นค่า insure code ผม copy มาแล้วนะ insure code เอาเว้นบรรทัดด้านบนออกให้เหลือแค่อันเดียวสุดท้าย สามจุดศูนย์ นะครับ สามจุดศูนย์ เพราะว่าคูณกับตรงนี้ รู้สึกว่ามันไม่พอดีฮะ ต้องเว้นอีกทีหนึ่ง อืม โอเค สุดท้ายอะไร oil code oil code นะครับ เวลาที่คุณทำเองคุณจะเรียงระดับแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำแบบผมนะครับ ทำตามความถนัด อันนี้ก็ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้มันจะไม่พอดี โอเค พอดีละ เป็นแบบนี้ อ่า oil code เนี่ยคุณสังเกตนะ oil code มันจะเท่ากันเลย กับในตัวโจทย์ตรงนี้นะครับ คือมันมันทำจากภายนอกได้ ไม่ต้องทำจากภายในฮะ เอาแค่เอาแค่เนี้ยสองบรรทัดเนี่ย บรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สอง คุณก็ได้ oil code ตามโจทย์ของอาจารย์ละ แต่ว่าในการทำจริงเนี่ย อาจารย์อาจจะเพิ่มบอกว่าในปีที่ห้านะครับ น้ำมันขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย คุณก็ต้องมาใส่ if ด้านบน แต่เดี๋ยวทำยังไงก็ว่ากันอีกที อ่า ตอนนี้เราได้ทุกค่าแล้วนะครับ สี่ค่า แต่ยังไม่เพิ่ม ดังนั้นเราต้องใส่ในส่วนของ if else อยู่ใช่ไหมอ่า ค่า year เนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วนะครับ ดังนั้นเรามาเริ่มที่ค่า เอ็ม ที code เลย ค่า เอ็ม ที code โจทย์ว่ายังไง เอ็ม ที code สองปีแรกเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และปรับเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆ สอง ปี ของค่าบำรุงรักษาก่อนหน้าเดิม อ่ะ จำที่อาจารย์เฉลยได้มานะครับ if ตรงนี้นะครับ ต้องใช้ year ปี พอปีแรกนะ ปีที่หนึ่งปุ๊บ อีกสองปีถัดไปก็จะเพิ่มขึ้นอีกสองปีคือสาม และจากสามเป็นห้า จากห้าเป็นเจ็ดนะครับ คุณต้องจับตรงนี้ให้ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า เนี่ย มันเป็นอะไร มันเป็นเลขคี่นะครับ เราก็ต้องใช้การหาเลขคี่โดย mod ด้วยสอง แล้วเท่ากับหนึ่ง นี่คือได้เลขคี่ละนะครับ แต่อย่างที่อาจารย์บอกนะครับ ปีแรกมันไม่เพิ่ม ดังนั้นเราก็ต้องอย่าลืมนะครับ and ด้วย year นะครับ ไม่เท่ากับหนึ่ง ดูให้ดีนะครับ ตรงประโยคนี้นะครับ mod สอง อะไรที่ mod สองเราได้หนึ่ง ก็คือ สาม ห้า เจ็ด เก้า นะครับ เป็นเลขคี่ mod สองได้หนึ่ง ถ้า mod สองได้ศูนย์ก็คือเลขคู่นะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ ดังนั้นเราต้องการเลขคี่นั้นต้องเป็น mod สองได้หนึ่ง แต่เราจะไม่รวมหนึ่งด้วยนะครับ ต้องใส่ and เข้าไปด้วยตรงนี้นะครับ อันนี้อยู่ปริ้นอยู่นอก if นะครับ เพราะว่าภายใน if เนี่ยผมจะให้แค่เป็นการหาค่าเท่านั้นนะครับ เป็นการคำนวณเท่านั้น อันนี้ภายใน if คืออะไร ภายใน if เนี่ย คือค่า เอ็ม ที code ใช่ไหม ที่มันจะเพิ่มขึ้น เท่ากับเท่าไหร่ เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม ที code หายังไงครับ ก็เป็น เอ็ม ที code คูณ ศูนย์จุดสาม นี่คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม ที code แต่แบบนี้นะครับ มันจะได้น้อยลงนะฮะ เพราะเอา เอ็ม ที code ที่เต็มแล้วเนี่ย มาคูณด้วย ศูนย์จุดสาม ดังนั้นเราต้องเอาไปบวกกับ เอ็ม ที code อีกที เอ็ม ที code บวกอีกทีครับ แบบนี้ครับ อันนี้หมายความว่าไง หมายความว่าในปีที่เป็นเลขคี่แต่ไม่ใช่หนึ่งเนี่ย เอ็ม ที code นะครับ จะบวกเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมัน อันนี้คือบวกเพิ่ม แล้วเอามาใส่ที่ค่านี้นะครับ อ่ะ คุณลองเปิดดูนะครับ เนี่ยนะครับ ทุกๆสองปีนะ สาม ห้า เจ็ด เก้า ก็จะได้ของแบบนี้ มันยังมีอีกวิธีอื่นอีกนะครับ สมมุตินะ เอ็ม ที code เท่ากับ มันจะมีแบบนี้ด้วยนะครับ เอ็ม ที code เท่ากับ เอ็ม ที code โอ้ย คูณ หนึ่งจุดสาม ทำไมถึงคูณ หนึ่งจุดสาม พอจะทราบไหมฮะ หนึ่งจุดสาม นี่คือ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่า เอ็ม ที code เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราจึงเอา เอ็ม ที code คูณ หนึ่งจุดสาม เลย ก็จะได้ผลแบบเดียวกันกับ ศูนย์จุดสาม ดูนะครับ นะแบบเดียวกันนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะฮะ mt close บวกเท่ากับ mt close คูณ ศูนย์จุดสาม อันนี้ก็เหมือนกับอันแรกครับ mt close คูณ ศูนย์จุดสาม แล้วก็คือมันจะเอาค่านี้ไปบวกเข้ากับค่านี้ แล้วก็กลายเป็นกลายเป็นตัวแปรตัวนี้เลยนะครับ จะได้ผลเหมือนกันเลือกเอานะครับแบบไหนก็ได้นะครับตามความถนัดของคุณนะครับ อืมอ่ะ เราได้แล้วนี่ข้อแรก เดี๋ยวเราไปดูข้ออ่าในส่วนของตัวอื่นต่อนะครับ ในวิดีโอถัดไปครับผมขอบคุณครับ